เธอเหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งกำลังเอาขวานทุบหัวผู้โดยสารว่าจะกลับบ้านกับน้องบนรถไฟชิวๆหมุดหมูกลายเป็นชีวิตตอนนี้เหมือนชิปจะตกหาไม่เจอถ้ามันรู้ว่าเรามองเห็นมันกูตุยแน่นอนเหมือนทุกทีเธอต้องเนียนไปให้ได้แม้ว่าจะไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่เธอเริ่มเห็นพวกมันแต่ทำแบบนี้แล้วนางก็รอดมาตลอดมันไล่สับทุกคนในแถวที่นั่งไกลๆจนตอนนี้เริ่มจะถึงหัวกูละลองสังเกตดูทุกคนนั้นมองไม่เห็นแน่นอนและเหมือนโดนไปจะไม่เป็นไรด้วยไอหมอนั่นเวลามันฟันเสร็จมันก็เอาแต่พูดว่าไม่ใช่แล้วกูเป็นคนที่ใช่ของมันหรือเปล่าวะหรือลุกเปลี่ยนที่จะเป็นทางออกเคียวสุเกะหลับปุ๋ยเฝ้าพระอินทร์ไม่นานเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นพอลุงคนนี้ลุกออกไปรับมันก็วิ่งเข้าไปฟันเลยดีแล้วที่กูไม่ลุกนะเนี่ยจนมันทุบไปถึงสาวข้างๆเธอที่พอสังเกตดูก็เหมือนมีไอสีดำออกมาจากปากเจอแล้วสิ่งที่ติดขวานของมันออกมาเหมือนจะเป็นวิญญาณที่สิงอยู่รอดแล้วสินะเอายังอีกเหรอในขณะที่ขวานกำลังจะพุ่งเข้าใส่หน้าเธอเสียงประกาศสถานีมันก็ดังขึ้นพอดีแต่มันช้าไปไหมเนี่ยเห็นภาพเหมือนกำลังนิ่งอยู่แต่ข้างในกูไม่ไหวแล้วโว้ยยังดีที่ไม่เกิดอะไรขึ้นคนที่กำลังเดินลงก็ดึงความสนใจให้มันจนผ่านพ้นไปได้พอถึงตอนสถานีที่ต้องลงไอ้น้องที่หลับปุ๋ยไปนานมันก็ถามทันทีว่าเป็นอะไรหรอแวะร้านสะดวกซื้อกันก่อนนะซื้อชั้นในนะวันนั้นของเดือนหรอประมาณนั้นแหละอนิเมะเรื่องนี้ชื่อว่ามิเอรุโกะจังใครว่าหนูเห็นผี
กลาย เจอ